หูยลายเต็มตัวมาอย่างกับยากูซ่าฮะ แม่และหน้าตาก็ให้ซะด้วยนะฮะคนนี้เอาเปิดมาก่อนด้วยแข้งขวาแข้งซ้ายแล้วโอ้ยสวนเลยฮะโอ้โหสวนเข้าพับในเลยฮะ หล่นลงไปแล้วแม่ถ้าลุกขึ้นมาในต้องมี action แบบบรูซลีด้วยนะฮะ ศึกแลกเปลี่ยนศิลปะการต่อสู้ฮะระหว่างมวยไทยและ KungFu KungFu กางเกงขายาวสีดำฮะคนนี้เป็น Master KUNG FU THE DRAGON ฮะ ชื่อของเขาคือ Quentin Chong ปะทะหูยนักมวยไทยนี่ใครๆก็รู้จักฮะคนนี้ Buakaw Banchamek ก็เป็นการ วัดเหลี่ยมโชว์ของกันละอุ้ยแข้งซ้ายเบิ้ลมาสองแข้งขวาเกี่ยวเอาไว้ได้เอายันโอ้ยเทและเข่าตามโอ้โหอุ้ยมาทีมาทั้งตัวฮะ โอ้โหนี่คุณชงนี่ต้องได้ หลบอยู่ใต้เชือกฮะ ไม่หลบก็หักเสียมาแบบนี้ โอ้โหกาดอีกกาดเอาเท่ฮะไม่ใช่กาดใช้งานแข้งขวาไปฮะแม่เกี่ยวเอาไว้อีกทีโอ้ยดันเข้าเชือกแล้วฤาษีบทยา โอ้โหมาแต่ละทีพี่บัวขาวพี่แกมาทั้งอัลบั้มเลยฮะโอ้ย โอ้กรรมการเห็นแบบนี้ยุติการชกเลยฮะ แม่แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วฮะว่าใครที่ของจริงนะฮะ